โภชนบัญญัติ เก้า ประการ หนึ่ง กินอาหารครบ ห้า หมู่ แต่ละหมู่ให้หลากหลาย และหมั่นดูแลน้ำหนักตัว สอง กินข้าวเป็นอาหารหลักสลับกับอาหารประเภทแป้งเป็นบางมื้อ สาม กินพืชผักให้มากและกินผลไม้เป็นประจำ สี่ กินปลา เนื้อสัตว์ที่ไม่ติดมัน ไข่ และถั่วเมล็ดแห้งเป็นประจำ ห้า ดื่มนมให้เหมาะสมตามวัย หก กินอาหารที่มีไขมันแต่พอสมควร เจ็ด หลีกเลี่ยงการกินอาหารรสหวานจัดและเค็มจัด แปด กินอาหารที่สะอาดปราศจากการปนเปื้อน เก้า งดหรือลดเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์